สวัสดีค่ะ บุคคลที่จุดเทียนนะคะ ในค่ำคืนที่ 13 เดือนมีนาคม 2565 ค่ะ สำหรับรายชื่อไม่มีนะคะ เราจะอ่านเป็นวันเดือนปีเกิด สนับสนุนโดยน้ำมันโยนีอย่าลืมใช้นะคะสำหรับคนที่จุดเทียนคู่รัก ผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนา 2516 นะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 23 เมษายน 2536 ค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 7 เดือนสิงหา 2525 ผู้ที่เกิดวันที่ 18 ธันวาคม 2526 ค่ะ ผู้ที่เกิด 16 กรกฎาคม 2530 ผู้ที่เกิดวันที่ 18 มกราคม 2528 ผู้ที่เกิดวันที่ 2 มิถุนายน 2531 ผู้ที่เกิดวันที่ 23 ธันวาคม 2541 ค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 12 มกราคม 2538 ผู้ที่เกิดวันที่ 6 เมษายน 2524 ค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 23 สิงหาคม 2531 ค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ โอเคนะคะ เทียนทั้งหมดที่ทำเนี่ยนะคะ ลงตัวดีค่ะ มีของทาง ชื่อคุณชิดที่ขึ้นต้นนิดนึงนะคะ ที่ดูจะสะดุดแต่ทุกเทียนไม่มีอะไรที่ ดับกลางคันเลยค่ะ ถือว่า ทุกอย่างราบรื่นดี สำหรับท่านที่จุดเทียนเรียกรักจะมีใบพายากาหลงหลงนางนะคะ กับน้ำมันโยนีแถมไป1ซีซี น้ำมันโยนีนะคะ ถ้าใช้เราได้ผลนะคะ ให้ใช้อย่าหยุดนะคะ ถ้าหยุดไม่ควรเกิน 5 วัน น้ำมันโยนีจะดื้อนะคะ หลังจากที่เกิดมีปัญหาอีกรอบ ถ้าเกิดมาใช้อีกนะคะ ก็อาจจะต้องช้าลงนะคะ ฉะนั้นท่านที่ใช้เราได้ผลนะคะ ให้ใช้ในช่วงแรกๆที่มีปัญหาเยอะๆทุกวัน แต่หลังจากนั้นอาจจะห่างขึ้นแต่ห้ามทิ้งเลยนะคะ